เราจะวางแผนกันยังไงนะคะ พี่โอทำตัวอย่างมา สมมุตินะคะว่าพรุ่งนี้เราจะออกไปเป็นประโยชน์กับผู้คนให้เขาเนี่ยวางแผนการเงินเพื่อปกป้องเงินของเขาที่จะรั่วไปกับเรื่องของการเจ็บป่วยด้วยโรคร้ายแรงต่างๆที่ว่ามา เราลองยกตัวอย่างว่าเราไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งอายุ สามสิบห้า พี่โอตั้งใจที่จะยกเคสผู้หญิงเนาะอายุ สามสิบห้า เป็นอายุกลางๆ รอบที่แล้วพี่โอยกตัวอย่างอายุ ห้าสิบเอ็ด เบี้ยก็ไม่ได้แรงมากนะคะ ถ้ามีส่วนลด Vitality ด้วย แต่ว่ารอบนี้ลองมาทำแบบตัวอย่างอายุ สามสิบห้า ดู เวลาเราแนะนำลูกค้า เราแนะนำแล้วเราต้องรับผิดชอบด้วย คือคำว่ารับผิดชอบแปลว่าเราต้องมีเหตุผลว่าทำไมเราถึงแนะนำแผนการเงินนั้นให้กับลูกค้า เหตุผลที่สำคัญที่สุดคือถ้าเราเป็นเขา เราอยู่ในสถานการณ์แบบเขา เราก็จะทำแบบนี้แหละ เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับพี่โอ ถ้าแนะนำสินค้ากลุ่ม ซี ไอ พี่โอก็ยังแนะนำในโซนของตัว พี พี อาร์ ถ้าพี่โอแนะนำลูกค้าที่ทำ Fact Finding แล้วมีงบประมาณมีศักยภาพที่จะทำตัว ยู ดี อาร์ ก็คือแบบเบี้ยคงที่เป็นแบบประกันแบบ Unit Link พี่โอก็จะพาไปให้ลูกค้าเนี่ยทำในส่วนของ สัญญาเพิ่มเติมกลุ่ม Health คือกลุ่มคุ้มครองการรักษาพยาบาล พวก Health Happy พวก เอช บี Extra ที่เป็นกลุ่ม ยู ดี อาร์ แล้วคำนวณ Target Premium ให้เพียงพอที่จะดูแลเขาไปจนถึงอายุ แปดสิบห้า ไปจนถึงอายุ เก้าสิบเก้า เป็นแบบเบี้ยคงที่ แต่ถ้าเป็นกลุ่ม ซี ไอ เนี่ย ปัจจุบันตอนนี้พี่โอจะแนะนำมาฟัง พี พี อาร์ ทั้งนั้นเลย เพราะฉะนั้นวันนี้ที่พี่โอยกตัวอย่างก็คือพี่โอก็ยกตัวอย่างแบบที่พี่โอเองก็แนะนำของตัวก็แนะนำลูกค้าของพี่โอเอง โอเคไหมคะ เวลาพี่โอทำในกลุ่มลูกค้าที่ให้คำแนะนำเกี่ยวกับเรื่องของสัญญาเพิ่มเติมกลุ่มคุ้มครองโรคร้ายแรง พี่ก็จะเริ่มต้นด้วยตัว ยี่สิบ เปไลท์ ยี่สิบ เปไลท์ที่ชื่อเล่นๆว่า ยี่สิบ พี แอล เอ็น ไม่มี plus นะคะ ตัวที่พี่โอแนะนำพี่โอก็จะแนะนำแบบทุนแสนแบบบางๆไว้เลยนะคะ อ่าทุกคนลองดู น้องผู้หญิงคนนี้อายุ สามสิบห้า พี่โอก็แนะนำเป็น ยี่สิบ พี แอล เอ็น นี่แหละ ทุนประกันแค่แสนเดียว เพราะว่าถ้าสมมติเปิดแบบเทอมเนาะ แบบเทอมก็ต้องเริ่มต้น สามแสน เบี้ยประกันก็จะหนาขึ้นนะ แต่พอเป็น ยี่สิบ พี แอล เอ็น เนี่ยมันทำทุนแสนได้ พอทำทุนแสนได้มันจ่าย ยี่สิบ ปี เบี้ยมันก็บางมาก เพียงแค่ สองพัน กับ สี่สิบ บาท ตอนนี้ถ้าใครฟังพี่โออยู่แล้วสะดวกจิ้มเครื่องคิดเลข ช่วยเอา นิ้วไปกดเครื่องคิดเลขไว้ก่อนว่า สองพัน กับ สี่สิบ บาท ไปจิ้มไว้อย่างนั้นแหละ ตั้งเอาไว้ก่อน เพื่อให้รู้ว่าตัวเลขนี้คือสัญญาหลัก โอเคไหมคือสัญญาหลักคือหัวรถจักรรถไฟอ่ะ แล้วประกอบไปด้วยโบกี้ทั้งหมดเนี่ยสามตัว ได้แก่ตัวที่หนึ่งคือที่พี่โอครอบสีแดงเอาไว้ เพราะ Multi Pay ซี ไอ อ่ะมัน plus Total Care อยู่แล้ว มันขายพ่วงมันติดมันเป็นแฝดของมันอยู่แล้วนึกออกไหมคะ พี่โอก็เลยทำให้น้องเห็นว่าจริงๆอ่ะมันอยู่เป็นสองสัญญา แต่เวลาเราทำข้อเสนอมันก็มาเป็นแพ็กเกจโอเคไหมพี่โอเรียกมันว่าตัวที่สองเห็นตัวเลขสองที่พี่โอทำให้ดูใช่ไหมคะ ซึ่งตัวนี้เอาความคุ้มครองไปเลยที่สามล้าน ไม่ต้องกลัวว่าเบี้ยจะเยอะ เพราะเบี้ยประมาณแค่หมื่นแปดหกเองอะเฉพาะตัว Multi Pay ซี ไอ Plus คราวนี้ตัวที่สามคือตัวเก่า แต่ดีเพราะมีระยะเวลารอคอย สามสิบ วัน ก็คือ เอ เอส ซี นี่เป็นตัวที่สาม ดูซิพี่โอเสนอไป สิบ หน่วย สิบ หน่วยก็คือทุนล้านไง เห็นไหมคะ เห็นทุนล้านไหม เบี้ยแค่ หนึ่งพันสามร้อยสิบสี่ บาทเองอะทุกคน คือนี่คือเบี้ยต่อปีนะ คือถ้าใครอะลืมเติมตัวนี้ให้ลูกค้า ต้องตีมือตัวเองเลยนะ เพราะว่าเบี้ยมันแบบนิดเดียวมากเลย คุ้มครองล้านหนึ่ง นอนโรงพยาบาลด้วยมะเร็งจ่ายวันละหมื่นอะส่วนตัวที่สี่ ตัวที่สี่คือตัวใหม่สุดซิง แต่คุ้มครองแค่มะเร็งแค่อย่างเดียว แต่ข้อดีก็คือมันจ่ายสองเท่า เราซื้อสิบหน่วยมันจ่ายสองหมื่นนะ แต่ เอ เอส ซี เราซื้อสิบหน่วยมันจ่ายหมื่นเดียว แต่น้องดูเบี้ย เบี้ยมันก็เกือบ เอ่อ เบี้ยมันก็สองเท่านิดๆนะ ทุกคนดูสิ หนึ่งพันสามร้อยสิบสี่ ถ้าคูณสอง มันก็แค่ สองพันหกร้อย บาทเอง แต่พอมาซื้อ ซี เอฟ ซี เนี่ยมัน สามพันเจ็ดร้อย เพราะฉะนั้นมันแพงกว่าสองเท่า มันจ่ายสองเท่า แต่มันแพงกว่าสองเท่า แต่ว่ามันจ่ายในส่วนของการไม่นอนโรงพยาบาลด้วยไง เดี๋ยวนี้วิวัฒนาการเรื่องการรักษาโรคมะเร็งอ่ะ บางครั้งมันไม่ต้องนอนโรงพยาบาล ถ้าเรามีจัดให้ลูกค้าแค่ตัว เอ เอส ซี กลายเป็นว่าลูกค้าอาจจะไม่ได้เคลม เอ เอส ซี ไง เพราะว่า เอ เอส ซี จะเคลมเมื่อนอนโรงพยาบาล เพราะฉะนั้นยังไงก็ต้องจัด ซี เอฟ ซี ไว้บ้าง นึกออกไหมคะ ซึ่งในเคสเนี้ยลูกค้าเนี่ยสมมติมีงบอยู่ประมาณ สองหมื่นห้าพัน อย่างเงี้ย พี่โอก็จัดเลยค่ะ ยี่สิบ พี แอล เอ็น ทุน หนึ่งแสน เบี้ย สองพัน กับ สี่สิบ บาท Multi Pay ซี ไอ Plus สามล้าน เบี้ยประมาณ หมื่นแปดหก อย่างเงี้ย เอ เอส ซี สิบ หน่วย เบี้ย หนึ่งพันสามร้อยสิบสี่ บาท ซี เอฟ ซี สิบ หน่วย เบี้ยประกัน สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบหก บาท รวมทั้งสัญญาเนี่ย เบี้ยอยู่ที่ สองหมื่นห้าพันแปดร้อย เมื่อกี้บอกให้จิ้ม สองพัน กับ สี่สิบ ใช่ไหม เอาลบออกก่อน ลบออกก่อน เอาใหม่ ไปจิ้มที่เครื่องคิดเลขเป็น สองห้าแปดร้อยจุดแปด ตั้งไว้ก่อน ในเครื่องคิดเลข พี่จะบอกว่ายอดนี้ค่ะ คือยอดเบี้ยประกันที่นำไปรวมในการแข่งขันฮ่องกง โอเคไหม เบี้ย สองหมื่นห้าพันแปดร้อย บาทเนี้ย เบี้ย สองหมื่นห้าพันแปดร้อยจุดแปดศูนย์ สตางค์เนี้ยค่ะ เป็นเบี้ยประกันที่เอาไปนับรวมการแข่งขันไปฮ่องกงภายใน สามสิบเอ็ด กรกฎาคม ใครที่เห็นการแข่งขันฮ่องกง สองแสนห้าหมื่น แล้วไม่กล้าคิด นับตั้งแต่คืนนี้เวลา ยี่สิบนาฬิกายี่สิบห้านาทีของวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โปรดกล้าคิดไปกับพี่ เวลาที่การแข่งขันออกมา ถ้าเรารู้สึกว่ามันไม่ใช่เรา มันจะไม่ใช่เราตลอดไปเลย เพราะคนที่บอกว่าไม่ใช่เราอ่ะ ไม่ใช่ใคร มันคือเราเอง เพราะฉะนั้นเราสำเร็จทันที คือเราคิดยังไงเราได้อย่างนั้นเลย เราคิดว่าไม่ใช่เรา มันเลยไม่ใช่เราเลย เราจะสำเร็จทันทีคือไม่ใช่ นึกออกไหม แต่ให้กล้าคิดก่อนว่าเป็นไปได้ น้องดูไว้นะ น้องดูไว้นะ สองหมื่นห้าพันแปดร้อยจุดแปดศูนย์ เนี่ย เดี๋ยวจะเอาไปรวมในการแข่งขันฮ่องกง แต่พวกเรารู้เรื่องของ Vitality แล้วถูกไหมคะ พอเรารู้เรื่องของ Vitality เราจะรู้ว่า อ๋อ สัญญาตัวนี้มันประกอบไปด้วยความคุ้มครองในกลุ่มของโรคร้ายแรง ตัวมันเองมันมีส่วนลดเบื้องต้นคือ ห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้ว แล้วมันรวมกับของเพื่อนได้ครบสามตัว มันก็บวกห้าไปอีก เท่ากับไอตัวข้างล่างทั้งหมดอ่ะ มันจะมีส่วนลดที่ สิบเปอร์เซ็นต์ เห็นไหม งั้นแม้ว่าเบี้ยประกันที่เราเอาไปนับการแข่งขันฮ่องกงอ่ะ มันคือเบี้ยหน้าตะกี้คือ สองหมื่นห้าพันแปดร้อยแปดสิบ สตางค์ แต่ลูกค้าเราอ่ะจ่ายจริงๆอะค่ะ แค่ สองหมื่นสามพัน เองนะทุกคน พวกเราเมื่อกี้พี่บอกให้เอาเครื่องคิดเลขจิ้มตัวเลข สองหมื่นห้าพันแปดร้อยจุดแปดศูนย์ แล้วใช่ไหม น้องช่วยกดเครื่องหมายลบ ลบด้วยตัวเลขที่ลูกค้าต้องจ่ายคือ สองสามสี่สองสี่จุดเจ็ดสอง ก็คือส่วนต่างมันอยู่ที่ สองพันสามร้อยเจ็ดสิบหกจุดศูนย์แปด จริงๆเหมือนลูกค้าได้ เอ เอส ซี ฟรีเลยนะทุกคน เพราะ เอ เอส ซี อ่ะมันแค่ หนึ่งพัน สี่ร้อยสิบสี่ บาทอะแต่มันได้รับส่วนลด Vitality ไปตั้ง สองพันสามร้อย อะทุกคน แต่เราอะการแข่งขันนะนับตัวหน้านะ นับตัวนี้นะ นับ สองหมื่นห้าพันแปดร้อย นะ เพราะฉะนั้นพวกเรารู้หรือยังว่าการแข่งขันฮ่องกงเบี้ยเท่าไหร่ อ่า การแข่งขันฮ่องกงเนี่ย เริ่มแข่งขัน หนึ่งถึงสามสิบเอ็ด กรกฎาคมก็คือเฉพาะในเดือนนี้ บริษัทนับผลงานอนุมัติอ่ะขออนุญาตกลางนะคะ บริษัทนับผลงานอนุมัติ นี่กลางเพื่อให้น้องอ่ะต่อไปจะได้อ่านกฎเกณฑ์การแข่งขันของบริษัทเป็นนะคะ ก็คืออ่าบริษัทนับผลงานอนุมัติ สองแสนห้าหมื่น เพราะฉะนั้นถ้าเราไปเจอคนอายุ ยี่สิบห้า แล้วขายแบบประกันแบบนั้นน่ะ ทุกคนน่ะแปลว่าเราขายแค่สิบคน เราก็ไปฮ่องกงได้แล้ว แต่มันเป็นไปไม่ได้เนาะที่จะแบบมีแต่คนอายุ ยี่สิบห้า มาให้เราขาย สองหมื่นห้าหมื่น แต่ถ้าเราตั้งใจที่จะออกไปคุยกับคนสิบคนน่ะ มันอาจจะมีคนอายุ สามสิบห้า บ้าง คนอายุ ยี่สิบห้า บ้าง คนอายุ ห้าสิบเอ็ด บ้าง เบี้ยประกันมันก็จะแวรี่กันนึกออกไหม บางคนเราอาจจะปิดจบที่เท่านี้แหละ คือ สามล้าน สิบหน่วย สิบหน่วย บางคนเราอาจจะได้แบบประกันแบบอื่นมา ถ้าเราตั้งใจทำเหตุ เราตั้งใจทำเหตุว่าจะอะไรก็แล้วแต่แหละ มีเวลาอีก สิบห้า วัน สิบสี่ วันก่อนที่จะสิ้น สิ้นเดือนนี้ เราคุมงานอนุมัติไม่ได้ แต่เราคุมงานนำส่งได้ เราคุมเบี้ยนำส่งไม่ได้ แต่เราคุมจำนวนรายนำส่งได้ เราจะคุมจำนวนรายนำส่งอย่างน้อย สิบ ราย เราคุมจำนวนรายนำส่งไม่ได้ เพราะเราไม่รู้ลูกค้าจะตกลงกับเราไหม แต่เราคุมจำนวนรายที่เราไปเปิดการขายได้ โอเคไหม แต่เราจะไม่สามารถจะเปิดการขายกับใครได้เลย ถ้าเราไม่เริ่มต้นจากการทักใครบางคน ทำการนัดหมาย แล้วไปนั่งอยู่ต่อหน้าเขา เพราะฉะนั้นวันนี้ฟังพี่โอ พี่โอแค่ขอว่าบอกให้ขายเบี้ยรายใหญ่ๆ เราก็นึกไม่ออก เราจะไปขายใคร ถ้าอย่างนั้นก็นึกที่จะไปขายคนที่พอจะมีศักยภาพ ที่จะจ่ายเบี้ยได้ สองหมื่นห้าหมื่น แล้วไปบอกให้เขาเนี่ยรับความคุ้มครองเกี่ยวกับเรื่องของโรคร้ายแรง เพราะตอนนี้โรคร้ายแรงน่ากลัวมาก ก็เบี้ยคนละ สองหมื่นห้าหมื่น สิบ คนก็ไปฮ่องกงได้แล้ว นับงานอนุมัติ โอเคไหม แต่สมมุติ สมมติว่าสิ้นสุด สามสิบเอ็ด กรกฎาคมมา อุ้ยตายพลาด ทำดีแล้วแต่ไม่ถึง สองแสนห้าหมื่น ปรากฏว่าได้แค่แสนเดียว สมมุติได้แค่แสนเดียว ตั้งใจจะทำสองแสนห้าได้แค่แสนเดียว ตั้งใจที่จะขายสิบราย มีลูกค้าซื้อมาแค่สี่ราย ถ้าลูกค้าซื้อมาแค่สี่รายเบี้ยเราอยู่สักประมาณแสนหนึ่ง ก็ไม่ได้ไปฮ่องกงก็ไม่เป็นไร เพราะเราได้สามพันห้า เราได้รางวัลสามพันห้าทุกคน ได้นอกเหนือจากค่าคอมมิชชั่น ได้นอกเหนือจากโบนัสรายไตรมาสรายปี เราตั้งใจจะไปดวงจันทร์คือไปฮ่องกง แต่เราพลาดจากดวงดวงจันทร์เนี่ยเราก็อยู่ท่ามกลางดวงดาว ท่ามกลางดวงดาวก็คืออยู่ด้วยเงินรางวัล สามพันห้าร้อย ก็ไม่น่ารังเกียจนะ เงิน สามพันห้าร้อย ถูกไหม แต่สมมติว่าเราตั้งใจทำจริงๆ แล้วมันพลาดจริงๆ มันได้แค่ ห้าหมื่น ก็รางวัล พันห้าร้อย นะลูกไม่เอาหรอถูกไหม ถ้าเราตั้งใจทำจริงๆสองแสนห้า เอาจริงๆได้แค่สามหมื่น สามหมื่นเราก็ได้ค่าคอม เราขาย ซี ไอ เราก็ได้เต็มสี่สิบ ถูกไหมลูก เราก็ได้เงินรางวัลมาหกร้อย ก็กินกาแฟอยู่ได้สิบวันแล้วนะ หกร้อยอ่ะดีกว่าควักกระเป๋าตัวเองซื้อกาแฟกินเองอ่ะถูกไหมล่ะ เพราะฉะนั้นพี่โอชวนเราคิดนะคะ วันนี้เอากติกาการแข่งขันที่พี่โอก็ไม่เคยเห็นว่าบริษัทอ่ะจะแข่งขันเบี้ยแค่เนี้ยไปฮ่องกง แต่สมมุตินะ สมมุติว่าลูกพี่หลานพี่เพื่อนพี่คือพี่กุ้งเนี่ยตั้งใจทำจริงๆ แล้วสุดท้ายเนี่ยเราทำขาย ซี ไอ แบบเนี้ยสิบรายแล้วเราได้เบี้ย สองแสนห้าหมื่น เราได้ไปฮ่องกงใช่ไหม ในการทำงานเดือนนี้ของเราอะค่ะ ขออนุญาตกลับไปที่สไลด์นี้อีกครั้งนะ พี่กุ้ง กลับไปที่ตัวนี้ พี่อุและน้องๆทุกคน เราเอาตัวเลข สองห้าแปดร้อยจุดแปดศูนย์ นะคะ แล้วลบออก สองศูนย์สี่ศูนย์ คือลบตัวหลักออกอะค่ะ ถ้าเอาเบี้ยรวม สองหมื่นห้าพันแปดร้อยจุดแปดศูนย์ แล้วลบ สองพัน กับ สี่สิบ บาท ซึ่งเป็นเบี้ยตัวหลักออก นั่นหมายความว่าเฉพาะเบี้ยของ ซี ไอ อ่ะคือ สองหมื่นสามพันเจ็ดร้อยหกสิบ ที่พี่อูจิ้มเมื่อกี้อ่ะเขาเรียกว่าเป็นสัญญาเพิ่มเติมของกลุ่ม ซี ไอ เขาจะเอาไปคิดในการแข่งขันไปเที่ยวฮอกไกโดให้เราค่ะทุกคน ซึ่งการแข่งขันไปเที่ยวฮอกไกโดอ่ะเรานับเฉพาะผลงานของสัญญาเพิ่มเติมกลุ่มของโรคร้ายแรง เพราะฉะนั้นเมื่อกี้พี่โอเลยเอา สองหมื่นห้าพันแปดร้อยแปดสิบ สตางค์ไปลบตัวหลักคือ สองพันสี่สิบ ไงนึกออกไหม ตัวเลข สองหมื่นสามพันเจ็ดร้อยหกสิบจุดแปดศูนย์ ที่พี่อูจิ้มมาเมื่อกี้มันคือตัวเลขที่เอามานับผลงานฮอกไกโด ฮอกไกโดอ่ะแข่งหกเดือน แข่งไปจนถึงธันวา แต่ถ้าน้องตั้งใจทำฮ่องกงด้วยสินค้า ซี ไอ นะ ตัวเลข สองหมื่น ห้าพันแปดร้อย ตัวเลขรวมเอาไปคิดฮ่องกง แต่ตัวเลข สองหมื่นสามพันเจ็ดร้อยหกสิบ คือเฉพาะสัญญาเพิ่มเติมของ ซี ไอ เอามาคิดให้ที่ฮอกไกโด และเดือนนี้กรกฎาน้องทำ สองหมื่นสามพันเจ็ดร้อยหกสิบ บริษัทคูณสองให้ เท่ากับหนึ่งรายที่น้องไปขายเคส สองหมื่นห้าพัน นั้น เบี้ยเฉพาะ ซี ไอ พี พี อาร์ สองหมื่นสามพันเจ็ดร้อยหกสิบจุดแปดศูนย์ บริษัทบอกว่าคูณสองให้เลย นับผลงานให้ สี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด บาท ซึ่งถ้าน้องทำติดฮ่องกงด้วยจำนวนราย สิบ ราย แปลว่าน้องก็ต้องคูณสิบ เพราะน้องขาย สิบ รายถูกไหม เท่ากับน้องได้เก็บเบี้ย ซี ไอ พี พี อาร์ เป็นผลงานของเดือนกรกฎาคมที่เขาเบิ้ลเบี้ยค่ะ มาที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน แล้ว แปลว่าน้องทำเรื่องนี้เรื่องเดียวน้องได้สองประเทศ คือได้ทั้งฮ่องกง ได้ทั้งฮอกไกโด ได้ฮอกไกโดหนึ่งที่นั่งจากการนับผลงานเฉพาะ ซี ไอ พี พี อาร์ ท่อนข้างล่าง นึกออกไหม แต่ตัวเลขรวมนับให้ไปฮ่องกง ไม่ทำเดือนกรกฎาไปทำเดือนอื่นก็ไม่ง่ายแล้ว เพราะทำเดือนนี้ทำครั้งเดียวได้ทั้งสองประเทศ แล้วมันเป็นเรื่องที่ถ้าคนขยันน่ะมันทำได้ ไม่ต้องมีรายใหญ่ ไม่ต้องเป็นคนรวย ไม่ต้องเป็นคนเก่ง ไม่ต้องมีบทการขายดี งานนี้เป็นเรื่องของคนขยัน เพราะโรคร้ายแรงเป็นเรื่องใกล้ตัว เอา เอาเรื่องอะไรไปคุยอ่ะ เอาเรื่องคุณเอ๋พรทิพย์ไปคุย นี่ล่าสุดมีเรื่องของคุณหม่ำเนาะ วางแผนมรดกและเจอไวรัสตับอักเสบบี จะไปพูดอย่างเงี้ย เจอไวรัสตับอักเสบบีที่มีความเสี่ยงต่อมะเร็งตับ คือมะเร็งเป็นเรื่องใกล้ตัว ตอนนี้ทุกคนน่ะฉีดวัคซีนเข้าไปก็กังวลว่าวัคซีนที่ฉีดเข้าไปจะเอฟเฟกต์กับเราอะไรตอนไหน วันนี้ยังทำประกันได้ คือมันมีเรื่องราว story ที่ช่วยในการให้เราอ่ะไปคุยกับคนรอบๆตัวให้เขาตระหนักถึงเรื่องของโรคร้ายแรง เพราะฉะนั้นพี่โอบอกเลย เรื่องของฮ่องกง เรื่องของฮอกไกโด ไม่ใช่เรื่องของคนเก่ง ไม่ใช่เรื่องของคนมีรายใหญ่ ไม่ใช่เรื่องของคนแบบทักษะอะไรดี เป็นเรื่องของคนขยัน ถ้าขยันเนาะ แล้วเรามีตลาดดีด้วย เราอาจจะขายรายเดียวแล้วเราติด ถ้าเราขยัน เราไม่มีรายใหญ่เหมือนเพื่อน พี่โอก็มองว่าก็ไม่ได้ยากอะไรเราขายสิบราย คือคนเราต้นทุนไม่เท่ากัน ก็บอกแล้วว่าเราอย่าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่น เราเปรียบเทียบกับตัวเราเอง เราซื้อไหมอะความคิดนี้ เราเชื่อไหมอะว่าคนที่ประสบความสำเร็จบนโลกใบนี้มีตั้งเยอะแยะมากมาย หนึ่งในนั้นน่ะจะเป็นเราอีกสักคนหนึ่งไม่ได้หรอ นึกออกไหม เราเชื่อไหมอะว่าเราทำได้ ถ้าเราเชื่อว่าเราทำได้อะเราก็จะลงมือทำ แต่ถ้าคนอื่นเชื่อว่าเราทำได้ แต่เราอ่ะไม่เชื่อว่าตัวเองทำได้ ยังไงเราก็ทำไม่ได้ เพราะเราไม่ทำจริงๆไม่ใช่ว่าเราทำไม่ได้ เพราะฉะนั้นวันนี้พี่โอเอามาฝากทั้งทริปฮ่องกงและฮอกไกโด คิดว่าน้องๆอ่ะน่าจะแบบอ่านกฎเกณฑ์การแข่งขัน แล้วก็ลงมือทำเนาะในเดือนกรกฎานี้ สุดท้ายนะ ต่อให้น้องอ่ะเดือนกรกฎานี้ตั้งใจแล้วเอาแนวความคิดเรื่องของความคุ้มครองโรคร้ายแรงไปเล่าให้เขาฟัง เอาแบบอธิบายทั้ง เอ เอส ซี ซี เอฟ ซี ทั้ง เอ็ม พี ซี ไอ ไปคุยเล่าให้ลูกค้าฟัง สุดท้ายมันไม่ได้จบที่ทริปฮอกไกโด น้องก็ยังมีเงินติดกระเป๋านะคะ เพราะว่าถ้าเบี้ยประกันของ ซี ไอ พี พี อาร์ ตั้งแต่ หนึ่งหมื่น บาทขึ้นไป บริษัท top up ให้รางวัลให้อีก สิบเปอร์เซ็นต์ ปกติอะ ซี ไอ พี พี อาร์ ค่าคอมก็ สี่สิบ เราขายรายปี เราก็ได้อีก สิบเปอร์เซ็นต์ ของ สี่สิบ ก็คืออีก สี่ ก็คือได้ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ อยู่แล้ว แต่ถ้าเราขาย ซี ไอ พี พี อาร์ ถึง หนึ่งหมื่น บาทขึ้นไป บริษัทให้อีก สิบ เท่ากับค่าคอมมิชชั่นของไอตัว สองหมื่นสามพัน เมื่อกี้อะ เห็นไหม เพราะว่าเบี้ยประกันมัน สองหมื่นสามพัน ใช่ไหมอ่ะ เพื่อให้รู้ว่าน้องเข้าใจ ทุกคนมาจิ้มเลขกับพี่โอดีกว่า พี่กลัวน้องง่วง อ่ะ กลับมาที่หน้านี้ น้องเบี้ยประกัน สองหมื่นห้าพันแปดร้อย ใช่ไหมลูก จุดแปดศูนย์ มันเป็นตัวหลักอยู่ สองพัน กับ สี่สิบ บาท เพราะฉะนั้นน่ะ มันเป็น P มันเป็น เอฟ วาย พี ของ ซี ไอ พี พี อาร์ เนี่ย แค่ สองหมื่นสามพันเจ็ดร้อยหกสิบ ใช่ไหม ปกติน้องได้ค่าคอม สี่สิบเปอร์เซ็นต์ น้องคูณไปเลย พี่กุ้งด้วย พี่เพนด้วย คูณ สี่สิบ ก็คูณ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ไปเลย เพราะเราขายรายปี เพราะฉะนั้นน่ะ เราได้ค่าคอมหมื่นหนึ่งอยู่แล้ว นึกออกไหม เราขายเคสเนี้ย เราได้ค่าคอมของ ซี ไอ พี พี อาร์ หนึ่งหมื่นกับสี่ร้อยห้าสิบสี่ บาท นึกออกไหมพอได้หนึ่งหมื่นนะแค่ขายรายเดียวนะพี่กุ้ง เราก็ได้ค่าคอมหนึ่งหมื่นแล้ว พอเราได้ค่าคอมหนึ่งหมื่นนะคะ มันก็มาเข้า tier นี้ เพราะ tier นี้บอกว่า ซี ไอ พี พี อาร์ ตั้งแต่หนึ่งหมื่นบาทขึ้นไป เราขายขายเคสนั้นแค่แค่สองหมื่นห้าเราได้ค่าคอมนี้หมื่นแล้วเข้า tier นี้แล้ว บริษัทบอกว่ารับไปอีก สิบเปอร์เซ็นต์ของหมื่นก็คือรับไปอีก หนึ่งพัน อ่ะ น้องก็คูณด้วย สิบเปอร์เซ็นต์ สรุปเคสเมื่อกี้เคสยี่สิบ สามสิบห้าปีคนนั้นนะเฉพาะค่าคอมของ ซี ไอ พี พี อาร์ ก็ได้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย อ่ะ เก็บเบี้ยมา สองหมื่นห้าพัน นึกออกไหม ได้ค่าคอมเฉพาะ ซี ไอ พี พี อาร์ ได้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย สมมติตั้งใจที่จะแบบไปฮอกไกโดไปฮ่องกง ตั้งใจที่จะไปคุยกับคนสิบคนในอีกสิบสี่วันนี้ด้วยแผนแบบนี้ สุดท้าย มีคนตอบรับมาแค่หนึ่งคน เก็บเบี้ยมา สองหมื่นห้าพันแปดร้อยแปดสิบ สตางค์เหมือนที่พี่โอบอกเป๊ะเลย น้องก็มีรายได้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย อ่ะ จากการขายคนแค่คนเดียว แต่ถ้าน้องทำได้สิบคน น้องก็จะได้ไปทริปฮ่องกงแล้วก็ฮอกไกโดเลย โอเคไหม ซึ่งทริปฮอกไกโดอะค่ะ เขาแข่งทั้งหมดอะหกเดือน แต่ถ้าเดือนนี้น้องเก็บแต้มไว้ สี่แสนสี่ แล้ว น้องก็ได้หนึ่งที่ ส่วนอีกที่เหลืออีก เจ็ดหมื่น กว่าที่จะทำให้ได้สองที่พาคนรู้ใจไปด้วยอะก็มีเวลาทำอีกตั้ง กี่เดือน ห้าเดือน เพราะฉะนั้นนะก็มีโอกาสทั้งสองทริปเลย พี่โออะมั่นใจว่าถ้าเราตั้งใจจดจ่อที่จะแบบทำจริงๆอะค่ะ พี่โอว่าบริษัทอะออกแคมเปญนี้มา เพราะอยากให้พวกเราทำ อยากให้พวกเราจดจ่อ อยากให้พวกเราทำเนาะ แต่ว่าก็นั่นแหละ อืม อยู่ที่ว่าพวกเราจะไปหรือเปล่า